หงส์แดงลิเวอร์พูลบุกมาเยือนทีมบ๊วยของตารางอย่างทางเบิร์นลี่ย์ที่เทิร์ฟมัวร์แต่ก็เจอกับเกมที่ยากพอตัวเลยทีเดียว ก่อนจะได้ทางฟาบินโญ่สวมบทเป็นฮีโร่พังประตูโทนพาทีมคว้าชัยชนะมาได้แบบหวุดหวิดหนึ่งประตูต่อศูนย์พร้อมคว้าสามคะแนนสุดสำคัญตามกดดันจ่าฝูงอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไป วันนี้ SO Report by Sir-Oh จึงอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดู ห้า ประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นจากเกมในนัดนี้กัน ไปรับชมได้พร้อมกันเลยครับ
หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เยอร์เกนคล็อปวางหมากมาระบบการเล่นแบบ สี่ สาม สาม ตามถนัดเหมือนเดิม โดยผู้รักษาประตูเป็นอาริสันเบเกอร์นายด่านมือหนึ่งประจำทีมลงเฝ้าเสาตามปกติ แนวรับสี่คนประกอบไปด้วยเวอร์กิลฟานไดค์จับคู่กับโจเอลมาติฟในตำแหน่งคู่ปะกหลังตัวกลาง ขนาบข้างด้วยทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนประจำการทางฝั่งแบ็คขวาและมีแอนดรูโรเบอร์สันอยู่ทางแบ็คซ้าย แผงมิดฟิลด์วันนี้ได้จอร์แดนเฮนเดอร์สันมิดฟิลด์กัปตันทีมกลับมาเป็นแกนหลักในกลางสนามทำเกมร่วมกับทางนาบีเกอีตาโดยที่ทางฟาบินโญ่เป็นตัวคอยตัดเกมอยู่หน้าแผงแบ็คโฟร์ ขณะที่สามประสานในแดนหน้าก็ได้ทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์คัมแบ็กกลับมาเป็นตัวจริงให้กับทีมได้อีกครั้งคอยปั่นป่วนทางริมเส้นเช่นเดียวกันกับทางซาดิโอมาเน่ส่วนโรเบโต ฟูเมโนยืนค้ำเป็นศูนย์หน้าตรงกลาง ประตูแรกของเกมในนัดนี้ต้องรอมาถึงช่วงท้ายของครึ่งเวลาแรกในนาทีที่ สี่สิบ ของการแข่งขันเมื่อลิเวอร์พูลมาได้ลูกเตะมุมทางฝั่งซ้ายและเป็นอเล็กซานเดอร์อาร์โนที่รับหน้าที่เป็นคนเปิดบอลเข้ามาเหมือนเดิม ลูกโค้งมาที่เสาแรกให้ทางมาเน่โฉบเข้ามาโขกเปลี่ยนทางก่อนที่จะเป็นฟาบินโญ่พุ่งชาร์จซ้ำตามดาบสองเข้าไปไม่เหลือกลายมาเป็นลูกขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนที่จะจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ ในช่วงครึ่งเวลาหลังทั้งสองทีมผลัดกันลุกรับได้อย่างสูสีแต่ก็ทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้ทำให้จบเกมกลายเป็นลิเวอร์พูลที่คว้าชัยชนะกลับออกไปได้พร้อมเก็บเพิ่มอีกสามแต้มไล่กดดันทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เหลือเก้าคะแนนตามเดิมแถมยังเหลือเกมในมือมากกว่าอีกหนึ่งนัดยังคงมีลุ้นแชมป์ต่อไป ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าห้าประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นจากเกมในนัดนี้จะมีอะไรกันบ้าง หนึ่ง ซาลาห์และมาเน่ยังไม่ได้อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุด อันที่จริงแล้วในเกมนัดนี้เยอร์เกนคล็อปไม่ได้วางแผนที่จะให้ซาดิโอมาเน่ลงสนามเป็นตัวจริงตั้งแต่แรกเพราะตามแผนการเดิมที่เขาได้วางเอาไว้นั้นจะเป็นเดียโกโชตาที่ออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงใน line up ของเขาสำหรับเกมในนัดนี้ อย่างไรก็ตามก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้น ดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสมีอาการที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นักทำให้เขาต้องมีการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน และเลือกเอามาเน่ลงสนามเป็นตัวจริงแทนที่นั่นเอง ทั้งนี้ในรายของมาเน่และซาลานั้นต่างก็เพิ่งกรำศึกหนักมาในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นโดยมาเน่นำทีมชาติเซเนกัลผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศก่อนที่จะเอาชนะทีมชาติอียิปต์ของซาลาได้ในการดวลลูกจุดโทษ ในครึ่งเวลาแรกของเกมเมื่อคืนนี้ พวกเขาทั้งคู่ต่างก็มีโอกาสทำประตูให้กับทีม แต่ก็ทำไม่สำเร็จ ทั้งที่แต่ละคนต่างก็มีช่วงเวลาของตัวเอง ในรายของซาร่าน่าจะเรียกจุดโทษให้กับทีมได้ แต่ก็ถูกทางมาร์ตินแอตคินสันผู้ตัดสินในเกมนัดนี้ปฏิเสธไป ขณะที่มาเน่เองก็มีจังหวะที่ลูกยิงของเขาไปติดเซฟของนิปโป๊ปอย่างน่าเสียดาย ก่อนที่จะตามซ้ำอีกทีก็หลุดกรอบออกหลังไป ทั้งนี้มาเน่ได้อยู่ในสนามร่วมหนึ่งชั่วโมง ก่อนที่เขาจะถูกเปลี่ยนตัวออกไป เพื่อเปิดทางให้กับทางโชต้าลงสนามมาเล่นแทน และมันก็ชัดเจนว่าเขายังไม่เข้าฝักเท่าที่ควร และเพิ่งกลับมาซ้อมได้ในสัปดาห์นี้ ด้านซาร่าเองนั้นก็ยังไม่ได้อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อเจ้าตัวมีจังหวะที่พลาดการจบสกอร์ในลูกจ่ายของโชตาตอนท้ายเกม ซึ่งก็เป็นเครื่องพิสูจน์เรื่องนั้นได้เป็นอย่างดี สอง เฟเมโนกับเกมที่เงียบเชียบ ในช่วงที่สองเพื่อนร่วมทีมของเขาทั้งมาเน่และซาลาเดินทางไปรับใช้ทีมชาติของพวกเขาในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นมันก็เป็นโอกาสของเฟเมโนที่ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องในช่วงเวลาดังกล่าว อย่างไรก็ตามดาวเตะทีมชาติบราซิลกลับทำผลงานได้ไม่น่าประทับใจนัก เมื่อเขายิงประตูได้เพียงลูกเดียวเท่านั้นในช่วงเวลาเหล่านี้ และเกิดขึ้นในเกม เอฟ เอ คัพรอบที่สามในชัยชนะเหนือชูสบิรีทาวน์ แน่นอนว่าสิ่งที่ทางเฟเมโนได้มอบให้กับทีมลิเวอร์พูลนั้นมีมากกว่าแค่การทำประตู ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมเกมและการถอยลงมาปั้นเกมรุกให้กับทีม แต่อย่างไรก็ตามเจ้าตัวเองก็คงจะรู้สึกผิดหวังที่ไม่ได้ผลิตสกอร์ให้กับทีมมากกว่านี้ในรอบเดือนที่ผ่านมา จากการที่มีนักเตะเบียดแย่งตำแหน่งหลายคนในแนวรุก ซึ่งก็รวมถึงนักเตะที่ย้ายเข้ามาใหม่อย่างทางหลุยส์ดีอาซเพิ่มเติมเรื่องอีกหนึ่งคน ดังนั้นมันทำให้ไม่มีใครที่จะได้รับการการันตีตำแหน่งตัวจริงอีกต่อไป ขณะเดียวกันผลงานของเฟเมโนในเกมกับเบิร์นลี่นั้นก็แผลงฤทธิ์ไม่ค่อยออก และยังห่างไกลจากฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดตามมาตรฐานของเขา ก่อนเกมสำคัญกับอินเตอร์มิลานในช่วงกลางสัปดาห์ แม้กระทั่งจังหวะที่ดีที่สุดของเขาในเกมเมื่อคืนนี้ เจ้าตัวก็ยังโหม่งบอลไม่เข้าเป้า ทั้งได้ยืนอยู่คนเดียวแท้ๆ และถูกผู้ช่วยผู้ตัดสินตีธงล้ำหน้าไปก่อนหลายช่วงตัวเลยทีเดียวเสียด้วยซ้ำ สาม เวกฮอสเป็นบททดสอบหงส์ก่อนเจอกับเอดินเชโก อย่างที่เราทราบกันดีว่าหลังโปรแกรมกับเบิร์นลี่แล้วเกมนัดต่อไปของลิเวอร์พูลคือการกลับไปทำการแข่งขันในถ้วยใบโตของยุโรปอย่างศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่จะกลับมาลงสนามกันอีกครั้งในช่วงกลางสัปดาห์นี้ เมื่อพวกเขาผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายมาเจอทีมแกร่งอย่างอินเตอร์มิลานที่เพิ่งถูกคู่ปรับร่วมเมืองอย่างเอซีมิลานแซงยึดตำแหน่งจ่าฝูงของเซเรียอาไปแบบสดๆร้อนๆแน่นอนเลยว่าหนึ่งในทีเด็ดของอินเตอร์ชุดนี้ก็คือเอดินเชโกหวกจอมเก่านั่นเองดังนั้นการรับมือกับวูดเวกฮอสศูนย์หน้าของเบิร์นลี่ที่มีสไตล์การเล่นใกล้เคียงกันจึงเปรียบเสมือนการซ้อมใหญ่ก่อนเจออินเตอร์ในวันพุธ อย่างไรก็ตามเราจะเห็นได้ว่าเมื่อคืนนี้ดาวเตะดัชแมนสามารถหาพื้นที่ว่างได้ในหลายโอกาสและมีการประสานงานร่วมกับเจโรดิเกสคู่หูในแดนหน้าของเขาได้ซึ่งไม่ใช่ภาพที่ดีสำหรับลิเวอร์พูลเลย ทั้งนี้หากพวกเขาจบสกอร์ได้เฉียบคมมากกว่านี้อาจจะทำให้เบิร์นลี่ขึ้นนำไปก่อนด้วยซ้ำแต่สุดท้ายก็เป็นฟาบินโญ่ที่ชิงความได้เปรียบส่งบอลไปซุกก้นตะข่ายให้กับทางลิเวอร์พูลได้ ในอีกด้านหนึ่งเชโก้เพิ่งจะยิงประตูลูกที่สิบของเขาในเซเรียอาฤดูกาลนี้ในเกมที่เสมอกับนาโปลีหนึ่งประตูต่อหนึ่งเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและเจ้าตัวก็อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมก่อนต้อนรับการมาเยือนของทางลิเวอร์พูล หากเขาได้ดูฟอร์มการเล่นของหงส์แดงในครึ่งแรกของเมื่อคืนนี้เจ้าตัวน่าจะพอได้ไอเดียในการเล่นไปบ้างและหลังจากที่เบิร์นลี่เปลี่ยนตัวเวกฮอสออกก็ทำให้แนวรับของทีมเยือนหายใจหายคอได้สะดวกโยธินมากขึ้น สี่ ความขัดแย้งระหว่างกุนซือยังคงดำเนินต่อไป เราได้เห็นทางเยอร์เก้นคล็อปออกมากล่าวชื่นชมและยกย่องผลงานของชอนไดส์ก่อนเกมเมื่อคืนนี้ว่าเขาเป็นหนึ่งในกุนซือที่ทำผลงานได้ดีที่สุดจากทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ขณะเดียวกันหากเรามาย้อนดูอดีตที่ผ่านมาของการพบกันระหว่างคล็อปและไดส์นั้นนายใหญ่ชาวเยอรมันเองก็ใช่ว่าจะมีสถิติที่คมมิดหลังเคยบุกมาแพ้ที่เทิร์ฟมัวร์เมื่อปี สองพันสิบหก และถึงขั้นที่แพ้คาบ้านมาแล้วในการเจอกับเบิร์นลี่เมื่อฤดูกาลที่แล้ว นอกจากนี้ในการพบกันรอบที่ผ่านๆมาก็มีหลายครั้งที่คล็อปและไดส์ได้ปะทะคารมกันแบบดุเดือดที่ข้างสนามซึ่งก็ทำให้เรื่องดังกล่าวกลายมาเป็นอีกประเด็นที่สื่อคอยจับจ้องในเกมเมื่อคืนนี้ ท้ายที่สุดแม้จะเป็นทางลิเวอร์พูลที่คว้าชัยชนะเหนือคู่แข่งที่เปรียบเสมือนเป็นของแสลงของพวกเขาได้สำเร็จแต่ไดส์เองก็ได้พิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งแล้วว่าเขารู้วิธีที่จะสร้างความยากลำบากให้กับยอดทีมจากเมอร์ซีไซด์ได้ อย่างไรก็ตามผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นดังกล่าว ก็ทำให้สถานการณ์ของเบิร์นลี่ไม่สู้ดีนัก เมื่อยังคงรั้งอันดับสุดท้ายของตารางพรีเมียร์ลีก โดยมีคะแนนตามหลังโซนปลอดภัยอยู่ สี่ แต้มด้วยกัน นั่นตรงกันข้ามกับทางลิเวอร์พูลที่รั้งเป็นรองจ่าฝูงของตาราง และยังคงมีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้แม้ว่าฟอร์มการเล่นในสนามเมื่อคืนนี้ จะเล่นได้แบบทันกันกับทางเบิร์นลีย์ ห้า การตัดสินใจที่ยากลำบากของคล็อป มันไม่ใช่แค่การเลือก สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่จะลงสนามเท่านั้น ที่ได้สร้างความปวดเศียรเวียนเกล้าให้กับทางเยอร์เกนคล็อปหากแต่การเลือกนักเตะติดทีมในการแข่งขันแต่ละนัดก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลย เพราะในการแข่งขันแต่ละเกมนั้น เขาจะสามารถส่งรายชื่อนักเตะได้เพียงแค่ ยี่สิบ คน รวมทั้ง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงและตัวสำรอง ซึ่งหมายความว่าจะมีนักเตะของทีมชุดใหญ่บางรายที่หลุดจากทีมออกไป อย่างในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานั้น เราก็ไม่ได้เห็นรายชื่อของทั้งทาคุมิ มินามิโนะ ดิวอกโอริกี เคอร์ติส โจน และโจโกเมส โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายของโอริกีและโกเมส ที่หลุดทีมมาเป็นเกมที่สองติดต่อกันเข้าให้แล้ว ย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาลที่แล้ว อาการบาดเจ็บกลายมาเป็นวิกฤตในการเลือกทีมของคล็อป แต่ในซีซั่นนี้เมื่อมีนักเตะให้เลือกใช้งานได้ ก็ใช่ว่างานของนายใหญ่ชาวเยอรมันจะง่ายขึ้นแต่อย่างใด เมื่อการบริหารจัดการความสุขของนักเตะภายในทีม ได้กลายมาเป็นอีกประเด็นที่ท้าทายสำหรับคล็อป โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเลือกคำพูดที่จะคอยปลุกใจพวกเขาให้เตรียมความพร้อมอยู่เสมอ เมื่อถูกเรียกใช้งาน ก็ถือว่าเป็นอีกงานหินของเขาเลยทีเดียว ทั้งนี้เขาจะเจอการตัดสินใจที่ยากลำบากอีกครั้งสำหรับเกมยุโรปที่จะต้องไปเยือนถิ่นจุยเซเป้เมซาของอินเตอร์มิลานในวันพุธที่จะถึงนี้ และเราก็คงต้องมารอดูกันต่อไปว่าการเลือกทีมของคล็อปในเกมนัดดังกล่าวนั้นจะเป็นเช่นไร แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ